ไปวิ่งเล่นในสวนดอกไม้นับล้านดอก แถมมีนิทรรศการดอกไม้แบบดิจิตอลสวยว้าวตระการตาไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ กับเทศกาลดอกไม้ Enchanted Flora Park วังน้ำเขียว ที่นำธรรมชาติศิลปะและเทคโนโลยีมานำเสนอได้อย่างสวยงามและลงตัว ปีนี้สวยว้าวกว่าปีไหนๆ เพราะมี Immersive Experience ที่ถ่ายทอดความสวยงามของวังน้ำเขียวออกมาในรูปแบบดิจิตอล ตอนเราเดินเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ปรากฏขึ้นตามรอยเท้าเรา แถมยังมีคุณหิ่งห้อยตัวเป็นๆให้เด็กๆดูกันด้วยนะ นอกจากนี้ยังมี 3D Flower Maze เขาวงกตดอกไม้ 3D ที่รวบรวมดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ให้ได้ดูกันด้วยค่ะ แถมความพิเศษของปีนี้เขายังมี AR Experience ที่ให้เราสามารถสแกน QR Code เข้าไปถ่ายวิดีโอ มีลูกเล่นน่ารักน่ารักเพียบเลยค่ะ เด็กๆนี่สนุกกันมาก และยังมีผลงานศิลปะของศิลปินชื่อดังมาจัดแสดงกันด้วยนะ นอกจากนี้เขายังมี Rose Park ให้เราได้สัมผัสความสวยงามของกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ เขาเปิดให้เข้าชมความสวยงามตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 67 หนาวนี้ลองพาเด็กๆมาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามที่วังน้ำเขียวเขาใหญ่กันนะคะ